สคริปต์ใหม่ BlueLock Rivals มีทั้งปรับ Hitbox บอลและ Infinity Stamina และยังมีทั้งไก่ตัน Auto Goal Auto Teleport to Ball และยังสามารถล็อกสไตล์ได้ด้วยนะครับ สามารถ auto spin สุ่มสไตล์ได้ แต่ว่าตอนนี้ต้องใช้เงินนะ โอเคครับทุกคนในคลิปนี้เราอยู่กันในแมป BlueLock Rivals กันนะครับ ก็แล้วก็อยู่กันในสคริปต์ฟรีไลท์ฮับนะครับ เป็นสคริปต์ที่ผมได้ไปลองใช้มาแล้วเนี่ย คือแบบดีมากๆอะทุกคน คือแบบสามารถเอาไปเล่นเนียนๆได้เลย ก็คือสคริปต์นี้นะครับ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น คือถูกมากๆ แล้วก็คุ้มมากด้วยนะครับทุกคน ต่อไปนะครับวิธีใช้ก็คือให้ทุกคนมาที่ BlueLock Rivals Hack ตรงนี้ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับมากด Redeem Key ซึ่งคีย์ที่ผมจะแจกในคลิปนี้ ซึ่งผมจะแจกไว้ด้านล่างใต้คอมเมนต์นะครับ ก็คือ สาม คีย์ คีย์ถาวรทุกคีย์เลย ก็คือผมแจกจริงๆนะครับ แจก สาม คีย์ทุกคนสามารถเอาคีย์ที่ผมแจกอะมาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดส่ง พอกดส่งเสร็จ ทุกคนก็กด get script ตรงนี้นะครับ พอทุกคนกด get script แล้วใช่ไหมครับ ทุกคนก็จะได้สคริปต์อันนี้ขึ้นมา ก็ให้ทุกคนนะครับ กดคัดลอกตรงนี้ไปเลยปึ๊บ แล้วก็นำไปใส่ในตัว run แล้วก็ run ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ คือทุกคนอะมาเปิด hitbox ใช่ไหม แล้วก็อันนี้มันจะเป็น hitbox size นะครับ ก็อันนี้คือ hitbox size ก็คือ hitbox บอลแบบนี้ เห็นไหมทุกคน คือแบบเราไม่ต้องเข้าไปใกล้บอลอะคือจะปรับให้มันใหญ่ๆก็ได้ นี่ผมปรับสักอืมยี่สิบห้าแล้วกันทุกคน เห็นไหมทุกคน แค่ทุกคนนะครับ เข้าไปในเนี่ยเข้าไปในวงกลมเนี่ย ทุกคนก็จะได้บอลแหละ เห็นไหม คือไม่ต้องเข้าใกล้บอลเลยนะครับ อันนี้คือแบบคือดีมากอะทุกคน เอาไปเล่นเนียนๆคือแบบใช้ได้เลยกับฟังก์ชันสไลด์นะทุกคนเนี่ย เอาไป combo กันกับฟังก์ชันสไลด์นะครับ อันนี้คือแบบคือโคตรชอบอันเนี้ย แล้วต่อไปนะครับก็จะเป็น Infinity Stamina นะครับ ก็จะเป็นแบบว่าวิ่งไม่จำกัดนะครับทุกคน ก็คือแบบวิ่งแล้วแบบเราจะไม่เหนื่อยอะเห็นไหมแล้วก็ใช้ combo คู่กับแบบนี้ ก็คือแบบมันดีมากอะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น auto join team นะครับ ก็คือแบบว่า auto join team อะทุกคน คือแบบ คือแบบถ้าเกิดเราเลือกอะว่าจะเอาฝั่งไหน ก็คือมันจะมีฝั่งอ่า home กับฝั่ง away อะทุกคน ก็คือแบบเราสามารถเลือกได้เลยว่าเลือกตำแหน่งอะไรแบบนั้นถ้าเกิดเราแบบว่าเรากลัวที่คนจะมาแย่งตำแหน่งเราใช่ไหม คือเรากดไม่ทันอะไรแบบนั้นก็คือกดตรงนี้ไปได้เลย แล้วก็กด auto join team อย่างนี้ เห็นไหมทุกคน ผมก็ได้ตำแหน่ง ซี เอฟ แหละเพื่อสคริปต์เขานะครับ เพิ่งเวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่ง ก็น่าจะมีอะไรอัปเดตมาเรื่อยๆ ก็สามารถไปขอใน Discord เขาได้เลยนะครับ ไปขอใน Discord เขาเลยว่าจะให้เพิ่มฟังก์ชันอะไรมาบ้าง ก็เป็นประมาณนี้นะคน อันนี้ก็จะเป็น spin นะครับ สุ่มสไตล์ สามารถล็อกสไตล์ได้ ผมจะล็อกเป็นลินดูแล้วกันนะครับทุกคน ก็ auto spin มันก็จะสุ่มแบบนี้นะคน แต่ว่ามันจะแบบใช้ spin ของเราแล้วก็ใช้เงินของเรานะทุกคน ล็อกสไตล์เนี่ยก็คือแบบตอนไหนที่เราสุ่มสไตล์ได้ที่เราล็อกไว้เนี่ยมันก็จะหยุดนะทุกคน ถ้าเกิดยังไม่ได้มันก็จะไม่หยุด อันนี้ก็จะเป็นสุ่ม flow เหมือนกัน อันนี้ก็เป็น auto goal นะครับ เห็นไหมทุกคน มันก็จะเข้าโกแบบนี้เลยนะครับ คือดีมากๆอะทุกคน